น้องเหมือนฝัน ชาแนล
โอเคครับทุกคน แล้ววันนี้นะป๊าป๊าได้ข่าวมาว่า Swensen's มีรสชาติไอศครีมลับอยู่ มันเป็นรสหมากฝรั่ง ไอศครีมรสหมากฝรั่งแม่เคยกินไหม
ไม่เคย
ป๊าป๊าจะมาสั่ง แล้วก็รีวิวให้ทุกคนฟังนะครับ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะ
รสนี้รสนี้มิน
เม่นนะ
มะนาวหนูเอาวันนี้
เอามะนาวเหรอคะ
ฉันไม่เอาแซลมอนนี่ส่วนป๊าป๊าเอาช็อกโกแลตเรนโบว์ดีไม่เอานี้เหรอมีสีส้มส้มส่วนป๊าป๊าเอาช็อกโกแลต
แล้วตอนนี้เราก็สั่งไอติมรสหมากฝรั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับ เราต้องมาติดตามมาลองชิมกันดูนะครับ แต่ว่าป๊าป๊าว่ามันแปลกมากเลยนะ เขาจะเอาหมากฝรั่งมาทำเป็นไอไอครีมเหรอแม่
แต่มันเป็นรสน่าจะเป็นรสมากกว่า
แม่เคยกินไหม
ไม่ไม่เคยกิน
แม่ว่ามันจะอร่อยไหม
หนูเคยที่
น่าจะอร่อยนะ
หนูเคยที่
รสชาติเป็นยังไงลูก
รสชาติมันอร่อยที่สุดในดอกดาวา อ๋อแม่ชอบอันนี้ส่วนป๊าป๊าชอบอันนี้นี่นี่รสเปลือกจะอร่อย นี่เขาเอามาหรือยังเนี่ยอุ้ย
แล้วเราก็ได้ไอศครีมของเรามาจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ของน้องเหมือนฝันนะ ของน้องเหมือนฝันก็เอาไปกินเลย เป็นเม่นนะ
เป็นเม่นน่ารัก
สวยน่ารักมาก
น้องเหมือนฝันมีช็อกโกแลตอยู่นี่ด้วย
ส่วนของป๊าป๊านะ นี่นะครับทุกคน ไอติมรสหมาฝรั่ง ว้าว สีมันแบบเป็นสีชมพูคล้ายๆเรนโบว์นะ ดูกันว่ามันจะเหมือนหมาฝรั่งไหนนะ มา
ชิมของน้องเหมือนฝันดูไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะให้แม่ชิมก่อนนะแม่
ให้แม่ชิมก่อน
ใช่ แม่เอาไอติมหมาฝรั่งมาชิมก่อน
ขอหนูชิมด้วย
อุ้ยอร่อยมากเลย มันแบบว่ามันหมากฝรั่งเลยอะ เหมือนแบบเรากินหมากฝรั่งอะแต่ว่าแบบ
เฮ้ยใช่เหรอแม่
น้าขาขอกินด้วยดิ
ใช่
ให้ให้ให้น้องมันฝันชิมหน่อย
อืมขอลองชิมดู
เฮ้ย
รสชาติเป็นไงลูก
อร่อยไหมคะ
อร่อยมันเปรี้ยวหวานหวานดีนะ
โอ้
ว้าว
เปรี้ยวๆหวานๆแล้วป๊าป๊าลองกินดู
นี่นะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าจะลองกินนะ ไอติมรสหมากฝรั่ง ของทาง Swensen's นะ
อ่ะหนู
มาดูกันว่า มันจะหมากฝรั่งหรือเปล่า
แม่
ยาวๆเลย
หืมทุกคน มันรสชาติเหมือนหมากฝรั่งเลยจริงๆ
ใช่
แล้วมันมีอะไรให้เคี้ยวด้วยนะ ป๊าป๊าว่า
มันเหมือนแบบหมากฝรั่งเลยค่ะ
มันมันมีหมากฝรั่งให้เคี้ยวด้วยนะ แต่มันแต่มันเป็นหมากฝรั่งที่สามารถกลืนเข้าไปได้นะ
ใช่ กินหมากฝรั่งไม่ดีนะคะเดี๋ยวจะติดคอแต่เราก็กินไอติมได้
อืมมันมีมันมีบางอย่างให้เคี้ยวนะทุกคน กรอบๆอ่ะ
แต่มันไม่ใช่หมากฝรั่งนะ
นี่
คน อร่อยไหม
คือว่ามันรสชาติแบบอร่อยมากเลยนะ
ถ้าแบบบ้านยินสิ ชิมด้วย แบบบ้านชิมด้วย
รสชาติมันเหมือนหมาฝรั่งเลยนะทุกคน
แม่ชิมสิ
เหมือนหมาฝรั่งที่เรากินกันตอนเด็กๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าพ่อนี่
เอาป๊าป๊าลองป้อนแม่เลย
แม่ อะแม่อะแม่
เหมือนหมากฝรั่งจริงๆเหมือนเรากินหมากฝรั่งเลย ให้มันฝรั่ง
ไอศกรีมลับนะทุกคน รสชาติแบบ หมาฝรั่ง
แล้วหมาฝรั่ง โดนไม่น่ารัก จัง เดี๋ยวนะ
นี่ไงลูกอ่ะ
อ๋อนี่ของป๊าป๊ากับแม่ใช่ไหม
อร่อยไหมแม่
อร่อยนะคะเหมือนเราเคี้ยวหมากฝรั่งแต่ว่ามันคือหมากฝรั่งอ่ะเด็กกินไม่ได้นะ
มันมีความหวาน
ใช่มันมีความหวานแล้วมันมีอะไรกรุบๆด้วยนะแบบ
แล้วมันก็มีอะไรให้เคี้ยวแบบกรุบๆอ่ะ
ใช่
แล้วมันก็มีอะไรกับกับกับ
อาเจอแล้วเนี่ยที่มันจะเป็นสิ่งของที่ให้เคี้ยวนะ มันคล้ายๆหมากฝรั่งนะอยู่ในนี้รู้ Swensen's เขาช่างคิดมากเลยนะ
อุ้ยป๊าป๊าทำอะไรอ่ะ
นี่เม่น น่ารักไหม
เนี่ย
อ่ะนั่งกิน
แล้วมันเป็นของของที่ของกินเนี่ย
เดี๋ยวเราเอากลับ
นี่เดี๋ยวเราเอากลับบ้านได้ด้วย ตัวนี้เราเอาสามารถเอากลับบ้านได้นะครับทุกคนเป็นเม่นนะน่ารักมากเลย และที่หมากฝรั่งเราก็หมดแล้วนะอร่อยมาก ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าหมากฝรั่งจะอร่อยขนาดนี้มา เรามารีวิวเจ้าเม่นกันดีกว่า เจ้าเม่นที่มากับชุดหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับทุกคน เป็นเม่นน่ารักมากเลยนะอยู่ในกล่องสีชมพูนะ ป๊าป๊าว่ามันน่าจะแกะได้นะ
น่าจะเด็กได้มีอะไรหรอก
นี่มันแกะได้จริงด้วยครับทุกคน นี่ว้าวเป็นเม่นอยู่อย่างนี้เนี่ยอยู่ในอยู่ในกล่องนะ เม่นน่ารักมากเลยนะครับ
ออกมาได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันนะเจ้าเม่นน้อย นี่เดี๋ยวเราจะบอกให้พี่พนักงานเขาใส่ถุงกลับบ้านให้เรานะครับทุกคนไปพาน้องเม่นกลับบ้านกันดีกว่า แล้วใครจะขึ้นไปเล่นของเล่นข้างบนคะ
อ๋อ ใครคะ
ของเล่นข้างบนอยู่ข้างใน
แล้วใครจะไปเล่น
นั่งในชานนี่
น้องเหมือนฝันจะขึ้นไปเล่นอะไรบ้างคะ
ไปเล่นอะไรบ้างลูก
เล่นของเล่น
แล้วก็อะไรอีก
ถ้ากลับบ้าน
โอ้โห
อ๋อเล่นเสร็จแล้วก็กลับบ้านเพราะว่าหนูง่วงนอนแล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
นี่
น้องมันฝันระวังลูก
แล้วเราก็ได้เจ้าเม่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ไปเจ้าเม่นกลับบ้านกันกว่าป้า
ไม่มีครับ สแกนจ่ายครับ
นี่นะครับทุกคนเป็นไอศกรีม bubblegum ที่เรากินกันไปนะครับดู มันเป็นรูปหมาฝรั่งนะทุกคนมีหมาฝรั่งสีม่วงกับหมาฝรั่งสีฟ้านะทุกคน โอ้ยเห็นไหม ต่อไปเราก็พาน้องเหมือนฝันไปเล่นของเล่นข้างบนกันนะครับไหนใครจะเล่นของเล่นยกมือขึ้น
สีแดงนะที่นะคะ
เขาเหมือนอันนี้
นี่
อ๋อเท่มาก
อันนี้เท่มากเลยนะครับทุกคน มาแล้วมาแล้ว
ด้านหน้าโอ้
และหนูทำด้วย
แรงมากรถแรงมาก
และหนูทำเอง
โอ้ เอ้าชนแล้วน่ะ
และหนูทำเอง
แรงมากโอ้ยชนแล้วจะชนแล้ว นั่นนั่นแหกโค้งโอ้โหไปชนนั่น โอ้โห ไปชนเขาแบบว่าลอยเลย
ทำแน่ทำแน่ทำแน่
อ่า
ชนเลยเหมือนฝันชนนี่ไง
จะมาชนหนู่แล้ว
นี ป๊าป๊าชนได้อีกแล้ว
สองคันแล้วนะคะ
อย่าปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้โห
ปล่อยปล่อย
น้องเหมือนฝันขับจะไปได้ถึงไหน คะ
Skip to my Lou, my darling.
เออชะงักเลย
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true.
และนี้ น้องเหมือนฝันขับนะ คะ
Skip to my Lou, my darling.
เฮ้ย แม่จับป๊าป๊าไปเล่นชวนตรงนั้น
สงสารลูกถือดีๆมาให้แม่มา
เฮ้ยแม่ แม่ค่ะแม่จะแข่งรถกับน้องเหมือนกัน นี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
ป๊าป๊ายิงตัวประกัน
ป๊าป๊า
แล้วตอนนี้แม่ก็จะคีบตุ๊กตานะครับทุกคน มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะ แม่คือเขาเก่งมากเลยนะเรื่องคีบตุ๊กตานะ
พ่อแม่
เฮ้ยชึบ กดสองที่ดิแม่
เรียนซักอีก
ชุดบาสไหมลูก
จริงน้องอยู่อยากสนใจอย่างอื่น
จบ
เหมือนฝันคะ ไอติมรสหมากฝรั่งอร่อยไหม
อร่อย
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคน เราก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ทุกคนติดตามกันต่อคลิปหน้านะครับ ทุกคนสนุกไหมครับวันนี้น้องเหมือนฝัน
สนุก
อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเหมือนฝัน ชาแนล ด้วยนะคะ
พรุ่งนี้เรามาเล่นรถบัส
เพื่อที่จะได้ลงคลิปใหม่ทุกอาทิตย์นะคะ
ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
ใช่
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บาย